จ้า สวัสดีค่ะทุกท่าน รายการกินเที่ยวกับนายกต้อม วันนี้เราอยู่ตำบลคีริสอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรจ้า วันนี้นายกต้อมจะพามาชม เขาเรียกว่าสวนซีโรเซียนะคะ เป็นดอกไม้แล้วก็เป็นสวนที่นี่นี่คือเรียกว่าสวนเมล๋อนชากังราวฟาร์มนะคะ เดี๋ยวตามนายกเข้าไปภายในด้านในสวนกันได้เลยจ้า และตอนนี้นะคะ เราถึงบริเวณทางเข้าแล้วนะคะ อาจะเสียค่าเข้า สี่สิบบาทนะคะ อ่า สี่สิบบาทเนี่ยสามารถนำไปแลกซื้อเครื่องดื่มลดแก้วละสิบบาทเลยนะคะ หนึ่งใบต่อหนึ่งแก้วนะคะ และตอนนี้นี่นะคะ เราจะเข้าไปทางด้านนี้กันเลยจ้า นี่นะคะ นู่น สวยมากเลยนะคะทุกท่าน
เดี๋ยวตามเข้ามาเที่ยวด้านในได้เลยนะคะ
นี่นะคะ ด้านนี้ก็เป็นบริเวณนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นภายในสวนเมล๋อนชากังราวฟาร์มนะคะ สวยมากเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เรามาถึงภายในต้นซีโรเซียกันเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่สวยมากเลยนะคะทุกท่าน ภายในนี่นะคะ จะเป็นดอกซีโรเซียนะคะภาษาไทยบ้านเราบ้านๆก็จะเรียกว่าดอกสร้อยไก่นะคะนี่ แล้วที่เห็นไกลๆนู่นเลย คือเป็นกังหันลมนะคะนี่ สวยมากเลยนะคะทุกท่านและสำหรับตอนนี้นะคะ เราอยู่ในทุ่งซีโรเซียเรียบร้อยแล้วสำหรับบริเวณสีของดอกไม้นี่นะคะอ่าช่วงนี้เนี่ยจะเป็นออกสีส้มนะคะ แล้วก็ไล่มานะคะ จะเป็นสีชมพูเนี่ยนะคะ สีชมพูเข้ม สีชมพูจาง สีชมพูอ่อน มันจะสลับกันไปยาวไปข้างในนู่นเลยนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวกันเยอะมากนะคะ และนี่คือ บรรยากาศภายในเมลอนชากังราวฟาร์มนะคะนี่ เดี๋ยวนายกจะพาทุกท่าน ไปถ่าย จุดเช็คอินเลยนะคะด้านหลังนู้นเลย นะคะ สองฝากข้างก็จะเป็น สีแต่ละสีของดอกซีโรเซียนี่นะคะสลับสีกันไปทั้งหมดนะคะ บางแถวก็จะเป็น อ่าบางแถวก็จะเป็นสีจางสีเข้มนะคะโอ๊ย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 ตากล้องจะล้มนะคะนี่นะคะ แล้วทางด้านนี้นะคะคือด้านในสุดของสวนเลยนะคะเขาก็จะมีกังหันลมนะคะจำลองนะนะคะนี่ มีหนึ่งสองสามสี่ทั้งหมดห้าต้นเลยนะคะนี่ ท่านใดถ่ายสวนดอกไม้เสร็จแล้วก็มาถ่ายตรงบริเวณทุ่งกังหันยาวไปถึงนู่นได้เลยนะคะนู่น ตอนนี้นะคะกังหันหมุนเร็วมากเลยนะคะทุกท่าน หนังแบบไปยืนรออยู่ข้างล่างนะคะ โอเคยังไม่ได้ถ่ายนะคะเดี๋ยวนะคะ ยิ้มจนเหงือกแห้ง และตรงนี้ก็คือ จุดเช็คอินนะจ๊ะนี่ จุดเช็คอินนี่ ท่านใดที่ชอบถ่ายกับป้ายก็มาด้านนี้เลยนะคะ เมลอน ชากังราวฟาร์มนะคะนี่ มาถ่ายรูปบริเวณนี้กันได้เลย เดี๋ยวเราจะพา ไปภายในเขาเรียกว่า ฟาร์มที่มีเมลอนนะคะเป็นโดมนะคะเป็นโดมเดี๋ยว ตามเรามาได้เลยจ้ะ
พอดีวันนี้บริเวณโดมที่ปลูกเมลอนเขา ยังไม่อนุญาตให้เข้าไปนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศ ด้านอื่นกันต่อเลยนะจ๊ะ สำหรับอันนี้คือร้านกาแฟที่นำหางบัตรที่ว่าเรา เสียค่าเข้า สี่สิบ บาทมาลดเครื่องดื่มตรงนี้ได้ หนึ่งใบ สิบ บาทนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชมนี่นะคะมะเขือเทศเขาเก็บมาสดๆเลยนะคะในฟาร์มนะคะ นำมาจำหน่าย
สำหรับบริเวณนี้นะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นร้านค้าเนี่ยนะคะ ก็จะมีของกินขายนะคะ ทุกท่านพอถ่ายรูปเหนื่อยแล้วก็ เดินมาหาซื้อของกินบริเวณนี้นะคะ แล้วก็ไปหาที่นั่งเล่นแถวนู้นกันได้เลย ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณ ที่นั่งภายในนะคะ นี่ หาที่นั่งเล่นกันด้านนี้ได้เลยนะคะ
และสำหรับรีวิวสวนเมล๋อนชากังราว จังหวัดกำแพงเพชร นายกพามาเที่ยวเรียบร้อยแล้ว คลิปต่อไปเป็นอะไรรบกวนทุกคนกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า